ชื่อดาวค่ะ อายุสิบเก้าค่ะ ทำงานอยู่ที่พัทยาร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง ทำงานได้ปีหนึ่ง ตอนอายุสิบแปดถึงสิบเก้า สองพันสิบแปดค่ะ ตอนนั้น มีคนแก่อายุราวๆเจ็ดสิบถึงแปดสิบมาจีบ จีบอยู่ประมาณหลายเดือนอยู่ ตอนนั้นรู้สึก เขินๆอายๆยังไงไม่รู้ค่ะ เพราะไม่เคยมีคนแก่มาจีบ เขาตามตื้อตามจีบอยู่ประมาณห้าหกเดือน หนูก็ เลยต้องออกจากงาน ก่อนออกจากงานเขาก็ขอไอเดียหนูเอาไว้ และเขาก็ได้มาทับมาบ้าน แต่หนูก็ยังไม่กล้าคุยสักเท่าไหร่ โควิดสองพันสิบเก้าเข้ามาทำให้หนูต้องกลับบ้าน ไปอยู่บ้านนอกเพื่อที่จะช่วยตากับยาย หนูไม่มีพ่อแม่ค่ะ หนูมีแต่ตากับยายที่เลี้ยงหนูมา ตอนนั้น ก็ไม่รู้จะทำยังไง กลับไปบ้านทำงานก็รายได้ก็ไม่ดี หนูก็เลยตัดสินใจเข้าไปคุยกับเขา เขา กับหนูพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ เพราะหนูใช้ Google ในการแปลคำพูดของหนู ตอนนั้นงงๆกันอยู่ เพราะ แปลไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ แต่เขาก็โอเคพยายามที่จะคุยกับหนูให้ได้ คุยกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือน เขาก็เลย ถามว่า ตอนนี้อยู่ไหนมีเงินใช้ไหม หนูก็เลยบอกเขาตรงๆไปว่า ต้องการใช้เงิน แม่ หนูขอรบกวนได้ไหม หนูขอยืมก่อน ตอนนั้นคือจำเป็นแล้ว เพราะยายไม่ค่อยสบาย หนูก็หาเงินไม่ทัน หนูก็เลยพึ่งเขา ถึงแม้ว่าเขาอายุเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบก็ตาม แต่เขาคุยกับหนู เขาให้เกียรติหนูมาก และหนูก็ คุยกับเขาไปสักพักหนูก็มีความสุขนะ และก่อนที่หนูจะยืมตามเขา หนูก็ไม่รู้ต้องเริ่มต้นยังไง พอดีเขาถามกลับมาหนูก็เลย บอกเขาไปว่าต้องการใช้เงินพอดี แล้วเขาก็ตอนนั้นหนูขอแค่สามพันหนูขอยืมไว้ก่อน แล้วหนูจะหาคืนทีหลัง แต่เขากลับโอนมาให้หนูหมื่นหนึ่งตอนนั้นรู้สึก ดีใจหรือตกใจดียังไม่รู้แต่ก็ ไหนๆเขาก็โอนมาแล้วหนูก็บอกเขาไปว่าเดี๋ยวจะรีบหาคืนแต่เขาก็ไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกว่าให้หรือไม่ให้ หรือให้ยืม แต่หนูก็รู้สึกดีใจที่เอาพายายไปหาหมอได้ และ ยายหนูก็ปลอดภัยในที่สุด หลังจากนั้นหนูก็พยายามคุยกับเขา ให้ให้เหมือนเดิมเพราะ หนูรู้สึกว่าคุยกับเขาสบายใจกว่าที่หนูจะยืมตังค์เขาซะอีก เพราะเขานั้นคุยกับหนูดีมากเขาชวนคุยว่า บางครั้งอาจจะไม่เข้าใจหรืองงๆกันอยู่บ้าง แต่เราก็ใช้สัญชาตญาณในการเดาบ้าง เพื่อที่จะให้เราคุย กันไหลลื่นมากขึ้นแต่ บางครั้ง มันก็รู้สึกแบบงงๆกันทั้งสองฝ่าย แต่ก็ขอบคุณ ที่เขายัง อยู่เคียงข้างหนูมาตลอด ตอนนั้นโควิดระบาดมาก ไม่รู้จะไปที่ไหนหนูก็ต้องจำเป็นอยู่บ้าน เขาก็พยายามที่จะช่วยหนู อาจจะไม่ได้หนูไม่ได้ขอแต่เขาเป็นคนให้หนูเอง แต่ตอนนั้นหนูเข้าใจแล้วล่ะว่าคนแก่ หรือคนมีอายุที่เขา ชอบเด็กเพราะเขาอยากเอาใจเด็กนี่เอง และ โควิดเริ่มจาง ครั้งแรกที่เขามาหาหนู หนูรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่ได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้น หนูก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง หนูก็เขินๆอายๆไปเหมือนกัน แต่ มาครั้งแรกเขาก็แบบ มานอนบ้านหนูคืนนึงนะแต่หนูบอกเขาว่าบ้านไม่ดี หลังคาอะไรไม่ดีฝนตกมาอาจจะลำบาก เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก หนูก็เลยให้เขานอนที่นอนหนูส่วนหนูนั้นไปนอนตาไก่ห้องตาไก่ยาย แต่หนูคิดแหละว่าเขาคงลำบากมากที่อยู่ๆมันนอน สถานที่แบบนี้ ตื่นเช้ามาเขาก็ บอกว่าที่นี่นอนสบายดีเนาะ แต่หนูรู้ว่าเขาอยากอยู่หลายวัน แต่หนูนั้น บอกเขาว่ามันคงจะลำบากนะ เขาบอกไม่เป็นไร ในเช้าวันนั้น ยายหนูได้ไป ตากับยายหนูได้ไปหากบ และทำแกงกบให้เขากิน แต่ เขาบอกว่าเขากินไม่เป็น ตอนนั้นเขากินไม่เป็นหนูก็ไม่รู้ทำไงหนูก็เลยเอาไก่บ้านหนูให้เขากินตัวหนึ่ง ส่วนเขา จะไม่ค่อยชอบกินอาหารสัตว์เขาฝรั่งส่วนใหญ่จะกินแต่ ขนมปังเขาบอกอย่างนี้หนูก็เลยปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อให้เขา ที่ปากซอยค่อนข้างที่จะไกลอยู่ หนูก็ไปซื้อมา ส่วนเขามานอนอีกคืนนึง เป็นคืนที่สองและเขาก็บอกว่าคืนนี้อากาศมันเหมือนฝนจะตก ตื่นเช้ามาเขาบอกว่า บ้านหลังคารั่วนะ หนูควรที่จะปรับปรุงหลังคานะ ที่จริงนะ ห้องหนูนั้นหลังคารั่วห้องตากับยายก็รั่วเหมือนกันคืนนั้นหนูกับตากับยาย ก็นอนไม่ค่อยสะดวก เขาก็เลยขออนุญาตกลับไปก่อน กลับไป เขาบอกว่าเขาโทรมา โดยที่เรานั้น พูดภาษากันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขากลับไปเรียนภาษาไทยมา ในระยะหนึ่งเดือนที่เขากลับ เขาไปเรียนภาษาไทยมา เขาคุยกับหนูได้บ้างในบางคันที่ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับการใช้ชีวิตประจำวัน และหนูก็พยายามที่จะฟังและคาดเดาไปด้วย เขาบอกว่าเขาจะ สร้างบ้านใหม่ให้หนูกับตายาย ตอนนั้นไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี เพราะหนูก็ยังไม่เคย รู้เลยว่า หนูจะดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าแต่เขาบอกรักหนูทุกวันเลย เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะเขาไม่ได้อะไรมาก เขาแค่อยากช่วยหนู หลังจากสร้างบ้านเสร็จ บ้านก็ ใหญ่พอสมควรนะและ ก็เสียไปหลายแสนหนูก็เลยคุยกับตากับยายว่า ตอนนั้นเขายังไม่ได้มาขอนะ บอกตากับยายว่าถ้าขอมาขอหนูแต่งงาน ตากับยายจะว่ายังไง ตากับยายบอกว่าคนไม่มีปัญหาหรอกลูก เขาทำให้เราสักขนาดนี้ พ่อหนูถามยายสองสามวันเขาอยู่ๆเขาขอหนูแต่งงาน และ ขอไม่ได้มาขอทางโทรศัพท์ค่ะ แต่เขาพาผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เขารู้จักที่อยู่ในไทย และเอาเป็นวัฒนธรรมของเรามาขอด้วยวิธีของเรา หนู ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วและอีกอย่างในใจก็อยากจะแต่งงานกับเขา และในที่สุดหนูกับเขาก็ได้แต่งงานถึงเขาอายุแปดเจ็ดสิบหนูอายุแค่สิบเก้า หนูก็ เชื่อว่าหนูหนู อาจจะเป็นคนที่เขาชอบและคนที่หนู คนที่ เขาชอบและคนที่หนูชอบหนูคนที่หนูรักและเขาด้วยที่เขารักหนู สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันหลายปี จนถึงปัจจุบันเราก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนการ การที่เขาดูแลหนูนั้นการ take care กัน ต่างๆเขาก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเขาก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง และหนูก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขา ส่วนเขาก็บอกว่าหนูน่ารักและเขาก็จะรักแบบนี้จนตลอดไป เขาบอกว่าอยากมีลูกด้วยกันสักคนหนูก็บอกเขาว่าได้สิ และ จนถึงปัจจุบันหนูก็รู้สึกมีความสุขนะ ที่มีเขาอยู่เคียงข้างหนูมาตลอด ถึงแม้ว่าความรักของเราต่างวัยแต่ความสัมพันธ์ความรู้สึกความรัก ที่มีให้ซึ่งกันและกันนั้น มันยิ่งใหญ่กว่าความรักไม่เกี่ยวกับอายุ สวัสดีค่ะ